สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ มา ดูผักไทยที่เขาปลูกขาย ทั้งเอ่อที่ ปลูกที่เยอรมันนั่นนี่
และแล้วเราก็ถึงสถานที่ที่เขาเอ่อ ปลูกผักทงส่งทั่วยุโรปเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นธงชาติแล้วก็ชื่นใจเนาะ นี่ก็ คนไทยในต่างแดนปลูกผักอยู่ที่เยอรมันนะคะ อยู่ไม่ไกลจากฟรังก์เฟิร์ตเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวพี่สาจะลงที่อยู่ลง เฟซบุ๊ก ถ้าใครสนใจก็พี่สาจะลงใต้คลิปให้นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเอ่อเขาเพาะพันธุ์กล้าขายส่งทั่วยุโรป คือว่าติดต่อเขาทาง Messenger ก็ได้ แล้วเขาก็ อยากได้อะไรก็บอกเขาได้ เขาส่งทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ
คนไทยดูขยันมากเลย อืม
อันนี้เป็นฮอร์โมนนะคะ ไข่กับนมสดค่ะ
เออ อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ่า Müllerstraße eins ค่ะ อยู่กรุนเฟสค่ะ
อยู่ เออเนาะ ใครสนใจก็สั่งได้นะพริกสดสวยมากต้นพริกนะ เขาส่งไปส่งไปทั่วใช่ไหมนี่
แล้ว ส่งทั่วยุโรปค่ะ
นี่ตั้งนานหรือยังคะ
ส่งไปส่งไปรษณีย์ทั่วยุโรป
โอ้
อ่าบ้านผักนี้เพิ่งเสร็จวันที่หนึ่งมีนาค่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนทำบ้านผักเล็กๆสามคูณสี่เมตร
อ๋อ
ทีนี้มันโดนพายุบ่อยก็เลย
อืม
ก็เลยตั้งใจทำใหม่ อันนี้เพิ่งเสร็จค่ะ
มีมีทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมขยันมากคนไทยอยู่ที่ไหนก็ไม่อดเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฮอร์โมนอะไรคะฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนนมสดค่ะ
ฮอร์โมนนมสดทำเองเนาะ
ทำเองค่ะหมักเองค่ะ
มีมีขายไหมเนี่ย
ฮะ
มีขายไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> นึกว่ามีขายจะเอาไปด้วย <laughs> เนี่ย ทุกคนดูสวยมากออกดอกแล้วนะอันนี้คือต้นอะไรคะนี่
อ่าบัวหิมะค่ะ
บัวหิมะโอ้ ขายต้นเท่าไหร่บัวหิมะเนี่ย
กระถางละห้าจ้ะ มีหลายต้นเลยสองกระถาง
อ่าบอก เพื่อนๆดูมีทุกอย่างเลยค่ะตะไคร้ มีตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดค่ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดเลย นี่ดูสิโห สุดยอดเลย โอ้ย ดูดูดูชะอม ดูชะอม อันนี้โหระพาสวยมาก ชะอม ชะอมนะคะพี่น้อง ชะอมอยู่แล้ว เอ่อ มาตั้งอยู่เยอรมันแล้วนะคะ ต้นเท่าไหร่คะชะอมเนี่ย
ทองยี่ห้าจ้ะ
ชะอมยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายูโร ต้นใหญ่เท่าไหร่คะต้นใหญ่
ต้นใหญ่ไม่ได้ขายค่ะ
อ่า
ของสามีหวง Oh no!
เหรอ ต้นใหญ่ไม่ขาย นี่คือใบเตย ใบเตย ถ้าส่งนี่คือคิดค่าส่ง เราต้องออกค่าส่งเองใช่ไหมคะ
ลูกค้าออกเองค่ะ
เออ สวยทุกอย่าง มีทุกอย่างนะ มีกระถิน เพาะกระถิน มะละกอ อม ดอกมะลิมีไหมคะ ต้นมะลิมีไหมคะ
มะลิมีค่ะ ทั้งมะลิซ้อนมะลิวันแล้วก็มะลิลาเลยค่ะ
โอ้ ดีจังเลย อันนี้มะระ โอ้ นี่ไง ต้นมะลิ เนี่ย
Wo kommt ihr?
อันนี้มะยม
Kommt von Aschaffenburg, auch die
เนี่ย สนใจตรงเนี้ยที่ว่าเป็น เนี่ยแก๊สเขาช่วยเหลือ
อันนี้คือซื้อซิก๊าซสำหรับทำไฮซุงค่ะ
อ่าฮะ
บ้านผักเรามันจะอัตโนมัตินะคะ
อ่าฮะ
ข้างข้างใน ถ้าต่ำกว่า แปด องศา ไฮซุงจะอันออโตมาติกเลย
โอ
แล้วถ้ามากกว่า
้
สามสิบ องศาหรือ สามสิบห้า องศา ตอนนี้หน่วยตั้งไว้ที่ สามสิบ องศาเพราะมันร้อน
อ่าฮะ
อ่า ข้างๆน่ะจะเปิดข้างๆของบ้านผัก
เออ
ข้างทั้งสองข้างเลย ตรงนี้จะลดลง ตรงนี้ค่ะ
โอ
โอ้เลี้ยงตรงนี้จะลดลง
อ่าฮะ
ให้ให้ให้น้อยลูฟเข้าให้อากาศใหม่เข้า
นี่เขาต่อลง เออ นี่เขาต่อลงไปในโรงเรือนเนาะ เนี่ยถังก๊าซเนี่ย
อือฮึ
เออ ใช้ทุนสูงมากเลยเนาะ ใช่ไหม
Alles morgen?
อืม
Alles gut? Ja? Der ist drüben? Ja.
นี่นะคะ เพื่อนๆ เขาก็ลงทุนสูงเหมือนกัน ถังก๊าซมันต้องมีถังก๊าซมันเพราะว่าที่เยอรมันมันมันหนาวเนาะเพื่อนๆ หนาวก็เขาเพราะว่าเขาต้องเอาผักไว้อยู่ในโรงเรือนนี้ตลอดทั้งปี ก็คือเมื่อกี้ก็กำลังเพิ่งจะมีคนเข้ามาเอ่อดูของดูผัก ส่งทั่วยุโรปมันก็ดีอย่างนี้แหละ อันนี้เขาผสมผสมดินขายด้วยเนาะ นี่ถุงเท่าไหร่เนาะตอนนี้ยังไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวพี่สาจะเอาไปสักถุงหนึ่ง ทำผสมดินขายด้วย ขยันมากเลย ขยันจุดๆ อย่างคะน้อง
เอ่อสองพันสิบห้าเริ่มทำค่ะ แต่เป็นบ้านผักเล็กๆ
โอ้
แต่บ้านผักหลังนี้เพิ่งจะทำ อ่า เสร็จวันที่หนึ่งมีนาค่ะ
โอ้นี่
ปีสองสอง
ปีสองสอง
อือฮึ
นี่ก็น้องกว่าจะประสบความสำเร็จ เนี่ยเด็ดอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นฮอร์โมนนะคะ
นี่เป็นฮอร์โมน
อันอันนี้คือฮอร์โมนไข่นมสดค่ะ
จ้ะ นี่ก็คือต้น
เราจะฉีดตอนเช้าค่ะ เพราะว่าอันนี้คือ ฟักแมวค่ะ หรือบางคนก็เรียกว่า มะละหวาน ชื่อภาษาเยอรมันก็คือชาโยเต้ค่ะ
อ๋อ อันนี้มะระหวานเหรอคะน้อง
ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้จะเป็นสำหรับปลูกไว้ตัดยอดขาย
อ๋อเหรอ โอ้
ลองปีแรกยังไม่เยอะ
โอ้ ดีจังเลยสวยงาม
อันนี้ฮอร์โมนจะมีประโยชน์คือเร่งให้ใบสวย ไม่ไม่มีสารเคมีนะคะ อันนี้คือถั่วฝักยาวไทย
โอ้ ถั่วฝักยาวไทยสวยงาม
ติดลูกแล้วค่ะ ดกด้วย เพราะว่าฮอร์โมน
อือฮึ
ฮอร์โมนไข่ดีมากเลย ใคร
อืม
อยากลองก็ลองนะคะ สูตรทั่วไปเลย สูตรสูตรตาม YouTube ทั่วไปเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สูตรฮอร์โมนเราจะฉีดตอนเช้า ต้องฉีดตอนเช้าตอนที่ดอก ดอกของถั่วบาน หรือว่าดอกพริกดอกมะเขือบาน มันจะได้ผลมากกว่า
ในฮอร์โมนไข่ช่วยอะไรได้บ้างคะนะ
ฮอร์โมนไข่จะช่วยให้ติดดอกเยอะ ติดลูกเยอะ ผลผลิตดี แล้วก็เวลาเรากินก็ปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ
อืม ถ้าเลือกเกิดถ้ามีแมลงมาติดหรืออะไรเงี้ย เราใช้อะไรได้
หนุ่ยไม่ค่อยมีนะคะ
อ๋อมันเป็นโรงเรือนนะเนาะ
หนุ่ย มันมันเป็น มันมี แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้สารเคมี เดี๋ยวเวลาเราเปิดมันก็ออกไปเอง เพราะว่ามันร้อนอยู่ในเนี้ย หนุ่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้ ถึงมีพวกเพี้ยหนุ่ยก็ปล่อย เวลารดน้ำก็ฉีดแรงๆ มันก็หลุดออก เพราะหนุ่ยไม่ใช้สารเคมีสังเกตไหม
อ๋อ
เนี่ย จะมีพวกมดพวกนี้มา มา ถ้าเราไม่ได้มีสารเคมี ศัตรูพืชพวกนี้จะมาเกาะอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายค่ะ
อืม
อือฮึ เอาเอาที่แบบว่า
อืม
ปลูกแบบปลอดสารดีกว่า
อืม
สบายใจคนกิน
ใช่
เราก็กินเอง
นี่
อันนี้เดี๋ยวหนูจะเอาให้ดู
มีดอกแล้วนะ
อือฮึ ดอกเต็มเลยค่ะ อันนี้คือเปลือกไข่ เปลือกไข่ที่เราผสมรวมกันอะมันจะชอบมาติด ใครที่อยากทำแบบนี้ แนะนำให้ อ่าคั่วเปลือกไข่มันจะได้บดให้ละเอียดกว่านี้หนุ่ยไม่ได้คั่วไม่มีเวลาคั่วมันก็เลยเป็นก้อนอย่างนี้นี่คือเปลือกไข่ แต่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร เวลาเราปั่นเปลือกไข่ใส่มันจะมีประโยชน์มาก
อื
จะได้ผลดีกว่าที่เราไม่เปลือกปั่นปั่นใส่
ม เออพี่เห็นต้องตากก่อนไหมน้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องตากก่อน
ตากแล้วก็คั่วค่ะ
แล้วก็คั่วแล้วก็มาตำเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมอืม เนี่ยสวยงามอันนี้ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวกำลัง กำลังแตกค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า อันนี้เราน้องก็ส่งขายใช่ไหมตามร้านใช่ไหม
ส่งทั่วยุโรปเลยค่ะอ่าสวนเราจะเปิด
อ๋อ
ถ้าเมื่อผักที่มันพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว เราจะเปิดให้ลูกค้ามาเก็บเองนะคะ
อือฮึอือฮึ
เราจะไม่ไม่อ่าเราจะเน้นให้ลูกค้ามาที่สวนแล้วก็มาเก็บเองค่ะ ถือตะกร้าเข้าสวนเลย
อ้าวถือตะกร้าเข้าสวนเลยโอ้อย่างนี้สนุกเลยแหละ
ใช่ค่ะ เปิดเปิดเหมือนเก็บเหมือนสวนตัวเองอะค่ะแล้วก็จะชั่งกิโล
แล้วสนุกเลย โอ
ใช่ส่วนมากส่วนมากจะ
้
ลูกค้าจะชอบมาเก็บเองหน่วยจะปล่อยให้เก็บเอง
เออ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
อ่า เฟซบุ๊กค่ะ หมอนอิงปลูกพริกผักไทยในเยอรมันนะคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ขึ้น
Facebook อ่าเพื่อนจะเต็มแล้วค่ะอ่ามันจะมีสอง
ล่าง อ่าฮะ
Facebook คืออิงอิงฟังจะเป็นของลูกสาว อันนั้นก็เหมือนกันค่ะสองเฟซ
อ่า อ่า
เปิดเพื่อให้ ลูกค้าได้เข้ามาดู แต่หนุ่ยเปิดสาธารณะค่ะ
อ๋อ
กดติดตามได้เลย
กดติดตามได้เลยใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากสั่งอะไรหรือว่าอยากมาก็
จ้า
เอ่อ inbox ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้าไปในเอ่อ Messenger ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออโอเคดีดีมากๆเลยเนี่ยพี่สาก็ขับรถมาประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงอะแหละมาจากเอ่อ
จากอาชาเพิ่นบวกลูกค้ามาเยอะมากเลยค่ะ
ฝั่งอาชาฟุนเบิร์ก อาชาฟุนเบิร์กยาก็ก็เขาบอกต่อมาพี่สาก็เลยได้รู้นะ
ใช่ไหมคะ
ก็ของเมื่อวันอาทิตย์อะนะเขาชวนมาแล้วแต่ทีนี้พี่เหนื่อย อันนี้มะระค่ะขอดูมะระก่อนผักบุ้งอย่างงามเลยนะ นี่มะระ อันนี้เข้า
นี่น่าจะโดนแดดจัดไป
อืม นี่ นี่มะระนะคะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวยังไง ก็ตามที่ Facebook พิสาจะลงให้ใต้คลิปเลยนะคะก็มาเยี่ยมชมได้เลยแล้วก็ เก็บได้เลยนะถ้าเกิดว่าถั่วฝักยาวมันได้ผลแล้วนะ <laughs> เนี่ยสวยงาม จ้า ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เนี่ย เดี๋ยวก็ จะกลับบ้านกันแล้วได้ของเยอะแล้ว
ฝันหนูเลย
ตกลงแล้วเราได้ต้นมะกรูด ดอกมะลิชะอม ดินถุงละสิบเอ็ดยูโร นี่ ขนกลับบ้านแล้วทีนี้